สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูไม่ได้พาเพื่อนๆออกหาเห็ดนะคะ วันนี้ปูพักผ่อนนะคะ หาเห็ดทุกวันไม่ไหวค่ะร่างกายไม่ไหวค่ะเดินขึ้นเขาไม่ไหวค่ะเหนื่อยมากค่ะเมื่อวานนี้นะคะ แล้ววันนี้ปูก็จะพาเพื่อนๆมาเดินรอบบ้านปูนะคะ เพื่อดูดอกไม้นะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆดอกไม้ มันเหมือนดอกกุหลาบค่ะแต่มันไม่ใช่กุหลาบนะคะ ตอนนี้ เดือนนี้นะคะ มันออกดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกมันนะคะสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วปูก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะมันออกทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆออกเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออกนะคะ นั่นนะคะบริเวณต้นใหญ่ค่ะพุ่มใหญ่ค่ะ นี่ค่ะมันออกเต็มไปหมดเลยค่ะสวยค่ะ แล้วก็ แล้วก็ต้นนี้นะคะเพื่อนๆดอก เป็นรูปหัวใจนะคะดอกมันดอกนี้เอาไปทอดได้นะคะเพื่อนๆทอดชุบโกกินะคะ ต้นนี้นะคะพอถึงเวลามันก็จะตายนะคะเพื่อนๆพอช่วงเดือนเมษามันก็จะเอ่องอกออกมาโดยอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ พอ พอเราปลูกหลายๆปีนะคะมันจะงอกมันจะงาของมันมันจะแตกแขนงมาเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ เอาไปใส่ในสลัดก็ได้นะคะเพื่อนๆดอกขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ เคนบอกว่าไปใส่สลัดนะคะไม่ก็ไปชอบเอาไปใส่ ใน เวลาเราชุบแป้งทอดก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่ประเด็นสำคัญเลยนะคะวันนี้นะคะปู จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกแดนนิไลน์นะคะมันจะขึ้นเต็ม นี่คะเต็มหลังบ้านปูแต่ปีนี้จะไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าปูเด็ดให้กระต่ายกินนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนี่ก็คือดอกแดนดี้ไลน์นะคะดอกสีเหลืองๆนะคะเต็ม เต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะดอกแบบนี้นะคะ ปูเด็ดดอกแดนดี้แลนด์เนี่ยค่ะ ไปให้กระต่ายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตามดูนะคะกระต่ายกินดอกแดนดี้แลนด์นะคะ และนั่นก็คือแปลงผักที่ปูเคยถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะสามแปลงนี้ปูปลูกหลายอย่างค่ะเพื่อนๆมันยังไม่งอกนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอมันอีกสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อ่าเวลามันประมาณเดือนพฤษภานะคะเวลามันออกหรือมันแตก ต้นอ่อนนะคะมันก็จะขึ้นพรึบเลยค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้เราต้องเอ่อต้องรอมันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนกลางวันร้อนแต่ตอนกลางคืนมันจะหนาวนะคะมันก็เลยจะ เกิดช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ นั่นก็บริเวณ รอบๆนะคะที่ปูปลูกผัก เนี่ยค่ะเพื่อนๆปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นั่น ดอกไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็คือดอกแดนนี่แลนด์นะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ อันนี้ปูจะเก็บไปให้กระต่ายนะคะเดี๋ยวปูจะเอาไปให้แบมบูก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วตรงนั้นนะคะก็คือหอมค่ะ หอมกำลังออกดอกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเวลาดอกหอมบานนะคะมันจะเป็นสีม่วงนะคะปีนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะปูถอนทิ้งไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เมื่อปีก่อนนะคะดอกสีม่วงเต็มไปหมดเลยค่ะตรงนี้เวลาดอกหอมมันบานนะคะมันก็สวยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆปูให้แบมบูกินแล้วค่ะวันนี้แบมบูถูกขังนะคะเพราะปูเปิดประตูหน้าบ้านค่ะปูไม่อยากให้เขาออกไปข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะเขาชอบนะคะเพื่อนๆ กระต่ายจะชอบกินดอกแดนนี่แลนด์นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้ชาบูกับบราวนี่กันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะปูเปิดประตูนี้นะคะปูก็จะปิดกรงนะคะไม่ให้อ่า เจ้าแบมบูออกข้างนอกนะคะเวลาเขาออกไปช่วงนี้เขากำลังตั้งท้องอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ชาบูกับบราวนี่จะอยู่ใน กระหลัดนะคะปูปิดประตูไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ชาบูนอนนะคะเพื่อนๆ บราวนี่ก็หลับค่ะ แล้วไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นบราวนี่เห็นไหมคะตัวเขาขยับแล้วค่ะ เขามีตุ๊กตานะคะ เปื้อนมากเขาดื้อมากตอนนี้นะ เขากัด ตุ๊กตาขาดหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นะคะเจ้าบราวนี่นะคะ แล้วนี่ก็ฮีเตอร์นะคะปูช่วงนี้ปูเปิดฮีเตอร์นะคะอากาศอุ่นก็ตามแต่เพราะว่าชาบูเขามีลูกอ่อนนะคะลูกอ่อนเขายังไม่มีขนนะคะเพื่อนๆปูก็เลยต้องเปิดอ่าฮีเตอร์ ให้ความร้อนให้ความอบอุ่นกับลูกเขานะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็จะมีวิทยุฟังนะคะเพื่อนๆวิทยุน้อยนะคะ นี่ค่ะ ปูกับเคนจะใช้วิทยุน้อยเปิดเพลงให้เขาฟังตลอดนะคะ เขาก็จะได้ยินเสียงเพลงตลอดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ กระต่ายเขาชอบกินดอกแดนนี่แลนด์นะคะเพื่อนๆ และนั่นก็คือเจ้าชาบูนะคะ ชาบูถูกขัง ชาบูถูกขังเหรอลูก ฮะ ชาบูถูกขัง เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะลูกชาบูนะคะ ตุ๊กติ๊ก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 อยู่ในนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือกระบะนอนนะคะเตียงนอนของ เจ้าชาบูนะคะ พร้อมกับหมีนะคะหนึ่งตัว ส่วนนี้ก็คือเป็นเตียงนอนของ เจ้าบราวนี่นะคะ มีลูกหมีหนึ่งตัวเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ลูกกระต่าย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆลูกกระต่ายปูนะคะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้านะคะ มีห้าตัวนะคะห้าตัวห้าสีนะคะเพื่อนๆ ปุ๊กลุกปุ๊กลุก ตอนนี้ก็คือเขาอายุได้ประมาณสิบวันแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> นั่นนะคะเพื่อนๆลูกกระต่ายปูโอ้ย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 ดุกดิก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  อืม โอ้ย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  อืมเจ้าตัวสีน้ำตาลนี่ปุกปุยมากกว่าเขาเลยนะคะเพื่อนๆ เจ้าตัวสีดำนี่กินอาหารไม่ค่อยทันเขานะคะ แล้วนี่ค่ะ ดำเมี่ยมเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ น้ำตาลนะคะ หาย โอ้ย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  เพื่อนๆคะวันนี้เคน cat โมแมนได้นะคะ สดๆร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้านี้เคนเขาเพิ่งเอากับดักใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ดูเขานะคะ ขนาดเขาขึ้นเขาขึ้นมาแล้วนะคะเขา เขา dig เร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ
Oh, he's suffering, honey.
โอ้ โอ้ my god
He's suffering. Let me put him out.
Oh my god
He's trying to dig. Look at that.
Yeah, very soon. They dig very soon.
Oh my.
Oh my god ปูไม่ได้ทำบาปนะคะเพื่อนๆแต่มันมันมัน มันอ่าขุดหลุมหลังบ้านเรานะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลยค่ะ เราต้องฆ่ามันนะคะ
Oh.
เพื่อนๆเมื่อนั้นมันออกลูกออกหลาน แล้วเวลาเราเดินตกหลุมเนี่ยขาเราแพลงได้นะคะ เพื่อนๆดูมัน dig นะคะ เพื่อนๆอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ดูนะคะ ดูมัน dig ใช้เวลาขุด มัน dig นั่นหมายถึงว่ามันขุดหลุมนะคะ มันใช้เวลาขุดหลุมเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ hole มันตะกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวมันขุดนะคะ เล็บมันนะคะ Oh my god amazing
Honey. He's suffering.
Oh my god
We don't have him by a, a vital area. We got him like right here. Look, you know, just got a little bit.
โอเค
He's suffering bad.
เคนเสียใจนะคะ ที่เคนดักมันได้นะคะ แต่เวลาถ้ามันยังอยู่นะคะ มันก็ขุดหลุมเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะเพื่อนๆ
Your feet.
นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะ ที่เขาขุดเมื่อเช้านี้นะคะ เพื่อนๆนี่หนึ่งหลุมนะคะเขาขุดเร็วมากค่ะ บางบางทีนะคะเพื่อนๆวันเดียวค่ะ ประมาณสิบหลุมในละแวกนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเคนดักเขาได้แล้วนะคะ เขาจะขุดดินขึ้นมานะคะ แล้วก็เอ่อต้นหญ้าเราจะตายนะคะ เพื่อนๆแล้วมันก็จะเป็นหลุมลึกนะคะ บางทีถ้าเกิดหน้าฝนนะคะ เราไม่จัดการมันนะคะ หลังบ้านเราจะมีแต่หลุมแบบเนี้ย แล้วก็เดินไปก็ตกหลุมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ หลุมมันก็จะใหญ่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะเคนเขาก็เลยต้องต้องจัดการกับโมนะคะเดี๋ยวเคนเขาก็จะจัดการกับกองดินอันนี้นะคะที่โมแมนขุดขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเขาขุดไปทั่วเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเราไม่จับเขานะคะ หรือเราไม่ดักทำกับดักเขานะคะเขาจะขุดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เป็นหลุมแบบนั้นนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ ประมาณสิบยี่สิบหลุมนะคะ เดี๋ยววันหลังปูไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ ปูเจอหลุมโมแมน ปูจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะบางทีมันน่าขยะแขยงค่ะ มันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่เวลาเราเห็นตัวมันแล้วมันน่าสงสาร แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราปล่อยไว้อะมันก็จะทำลายสนามหญ้าแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็เลยต้องฆ่ามันค่ะเพื่อนๆ เคนเอามันไปจัดการแล้วค่ะ เคนเขาไม่อยากเห็นมันทรมานนะคะ เคนเขา feel bad ค่ะ เคนเสียใจใหญ่เลยค่ะ เคนมานั่งทำใจนะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นะคะ เคนเขาทำใจ
The great white.
เพื่อนๆคะปูแอบเห็นกระต่ายนะคะพอดรักกันใน กระหลาดนะคะพอเขาเห็นปูเขาก็จะหนีนะคะแต่ถ้าเกิดนั่นนะเขาหนีไปแล้วค่ะชาบูหนีไปแล้วนะคะแต่เวลาปูปูมองเขานะคะ เขาจะหนีแต่ถ้าปูไม่เห็นเขานะคะเขาก็จะมาเกาะกรงเจ้าบราวนี่นะคะแต่ตอนนี้ปูยังไม่อยากให้เขา humping กันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชาบูเขาเพิ่งมีลูกอ่อนนะคะมันไม่ดีค่ะ ปูก็เข้าใจธรรมชาติของสัตว์นะคะแต่ปูก็ ต้องหยุดเขาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เขาแอบไปเจอกันข้างหลังแล้วค่ะเดี๋ยวปูจะแอบนั่นนะเขาแอบ เขารู้ว่าปูมานะคะเขาก็เลยหนีไปก่อนค่ะเดี๋ยวเวลาปูนั่งหรือปูออกไปห่างๆนะคะเขาก็จะวิ่งกลับมาหาเจ้าบราวนี่อีกนะคะ โอ้ยเขารักกันค่ะเพื่อนๆดูสิคะ แอบส่อง แอบส่องกระต่ายนะคะ ปูไม่ได้ขัดขวางความรักเขานะคะเพื่อนๆปูอยากให้เขารักกันค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่จะให้เขาวิ่งหากันนะคะ ถ้าเขาออกมาทั้งคู่เขาก็จะฮัมปิ้งกันนะคะแล้วก็มีลูกอีกนะคะ ซึ่งมันไม่ดีต่อ กระต่ายตัวเมียนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากระต่ายตัวเมียเจ้าชาบูนะคะเพิ่งมีลูกนะคะลูกเขาก็ยังไม่ถึงเดือนนะคะแล้วถ้าเกิดเขาท้องอีก ร่างกายเขาก็จะไม่ไหวนะคะ ร่างกายเขาจะโทรมนะคะเพื่อนๆเขาก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ เขาชายค่ะเขาออกมาแล้วนะคะเขาชายค่ะ เขาบอกปูอย่าถ่ายฉันอย่าถ่ายฉันฉันอาย please
Hi, Chip.
Are you shy สาธุเขาบอกว่าได้โปรดอย่าถ่ายฉันเลยฉันคิดถึงบราวนี่
Honey, she's a good mama.
เฮียชิกุนมามา เคนบอกว่า เอ่อเจ้าชาบู เป็นแม่ที่ดีนะคะเลี้ยงลูกโตค่ะแล้วก็ออกลูกมาแล้วก็ไม่กินลูกลูกไม่ตายนะคะไม่เหมือนบะเอ่อเจ้าชาเออเจ้าแบมบูนะคะ แบมบูนะคะออกลูกมาลูกตายกินลูกเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ ชาบูนะหัวโผล่ๆตรง ข้างหลังนะคะเห็นไหมคะเขาเข้าไปหาเจ้าบราวนี่เขาอายค่ะอายกล้องนะคะ อืม สัตว์ตัวน้อยๆก็รู้จักอายนะเนี่ย อืม เจ้าชาบูคงบอกว่าโอ้ฉันรักเธอนะบราวนี่ แต่ฉันทำอะไรเธอไม่ได้อ่ะเพราะติดกรง ปูไม่ให้เธอออกมาเขาก็คงจะพูดอย่างเงี้ย เขาก็จะวิ่งเลาะอยู่ที่ กรงเจ้าบราวนี่นะคะเพื่อนๆโอ้ปู จับฉันเข้าไปในกรงได้ไหมเขาก็คงจะถามปูนะคะโอ้ฉันคิดถึงบราวนี่มาก <laughs> เดี๋ยวฉันไปหาอุปกรณ์มาช่วยเธอนะบราวนี่เดี๋ยวฉันไปหาอะไรมากัด ทำลายกรงก่อนนะเธอจะได้ออกมาหาฉันได้ อืมจะเอาเครื่องตัดกิ่งไม้มาตัด ลวดให้เธอดีไหมเนาะ เจ้าชาบูก็คงคิดอย่างนี้นะคะเจ้าบราวนี่ซึ่งอยู่ในกรงนะคะเพื่อนๆก็คงโอ้ ชาบูช่วยฉันด้วย ฉันออกอยากออกไปหาเธอแล้วนะ โอ้โห เจ้าบราวนี่ก็หน้าตาอ่อยๆนะคะ คงคิดถึงชาบูมากบราวนี่จะไม่รักแบมบูนะคะ humping แบมบูนะคะแต่ไม่รักแบมบูนะคะ เขาจะรักเจ้าชาบูมากกว่านะคะเพราะว่าชาบูเป็นมิตรมากกว่าแบมบูนะคะ อันนี้ค่ะ กระต่ายอ้วนปูนะคะพ่อพันธุ์ที่ดีมาก เจ้าบราวนี่ซึ่งอยู่ในกรงนะคะคงจะคิดว่าโอ้ฉันจะหาวิธีออกจากกรงนี้ไปได้ยังไงนะเพื่อที่จะไปเจอชาบูเพราะนานๆทีปูจะปล่อยชาบูออกมาข้างนอกโอ้ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกบราวนี่ก็คิดไม่ออกนะคะว่าจะออกยังไง เพื่อนๆเห็นไอ้กระบะสีแดงๆไหมคะนั่นแหละค่ะเมื่อก่อนนะคะมันมีหลังคาครอบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะให้ดูหลังคานะคะนั่นนะคะ หลังคามันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆหลังคา นั่นนะคะพอปูเอาใส่นะคะใส่ในครอบในกระบะสีแดงนะคะเจ้าบราวนี่ขึ้นไปข้างบนได้ค่ะมันจะกระโดดจากหลังคานะคะเพื่อจะออกมาหาเจ้าชาบูนะคะปูก็เลยต้องเอาหลังคากระบะแดงออกนะคะเมื่อนั้นมันก็จะจ้ำ ออกมาหาเจ้า ชาบูนะคะเพื่อนๆ อืม สับสนสับสน My God ชาบูก็จะแอบไปหาเจ้าบราวนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆคงจะไปบอกกับเจ้าบราวนี่ว่าโอ้ฉันวิ่งหาประมาณสองสามรอบแล้วฉันหาอะไรมาช่วยเธอไม่ได้เลย ทำใจดีๆไว้นะบราวนี่ ชาบูคงคิดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆบางทีปูไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะคะปูไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ออกไปหาเห็ดหาอะไรนะคะ ปูก็จะชอบมานั่งดูกระต่ายค่ะเพื่อนๆมันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงนะคะ มันน่ารักค่ะเพื่อนๆ อืมเขาคิดกันนะคะเพื่อนๆดูสิคะ โอ้ หอมฉันหน่อยชาบูบอกหอมฉันหน่อยบราวนี่ โอ้โหฉันสับสนเหลือเกินบราวนี่บอกฉันสับสนเหลือเกินฉันอยากออกไปข้างนอกเพื่อไปเจอเธอ ชาบูบอกไม่เป็นไรนั้นฉันนอนเฝ้าเธอหน้าบ้านแล้วกัน และแล้วเจ้าชาบู ก็นอนเฝ้าเจ้าบราวนี่นอกกรงนะคะ อืม ชาบูคิดถึงพ่อของลูกนะคะ เจ้าบราวนี่ก็กระสับกระส่ายนะคะอยู่ในกรงกระสับกระส่าย นั่นก็ลูกนี่ก็เมีย ทำไมปูไม่เห็นใจฉันเลยไม่ให้ฉันออกไปข้างนอกออกมาไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ปูไม่แน่ใจเดี๋ยวเจ้าบราวนี่มันจะมากัดลูกมันนะคะถ้าเอาเข้าไปอยู่ในกรงด้วยกัน อืม สังเกตดีๆนะคะเพื่อนๆ ดู พูดง่ายๆนะคะส้นตีนกระต่ายครับเพื่อนๆเขาวิ่งไปวิ่งมานะคะเพื่อที่จะมาช่วยเจ้าบราวนี่นะคะ โอ้น่าสงสารเธอเหลือเกิน ทั้งสองตัว ขอเวลาอีกสักเดือนหนึ่งนะคะเดี๋ยวปูจะจับเขาออกมา วิ่งเล่นคู่กันนะคะ วันไหนปูจับเจ้าชาบูออกข้างนอกให้ชาบูวิ่งนะคะปูจะไม่ให้เจ้าบราวนี่ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วถ้าวันไหนปูให้เจ้าบราวนี่ออกมาปูจะไม่ให้ชาบูออกจากกรงนะคะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมาผสมพันธุ์และมีลูกนะคะ อย่างที่ปูบอกนะคะเพราะว่าเจ้าชาบูเพิ่งมีลูกอ่อนไป ไม่ถึงเดือน โอ้น่าสงสารเหลือเกินเพื่อนๆน่าสงสารกระต่ายน้อยปูจังเลย ชาบูคิดถึงสามีนะคะ โอ้โหนอนเฝ้าเลยดูสิคะ โอ้แล้วก็มองปูนะคะด้วยความอาฆาตแค้นนะคะ ปูฉันโกรธเธอมากๆเลยเจ้าชาบูคงบอกปูฉันโกรธเธอมากๆเลยเธอไม่ยอม ให้บราวนี่ออกมาหาฉัน ชาบูบราวนี่ออกมาไม่ได้นะลูก หนูเพิ่งจะคลอดลูกนะลูกเมื่อนั้นสุขภาพไม่ดี อืมน่าสงสารเหลือเกินเพื่อนๆเอ้ย กระต่ายน้อยของปู ไหนจะเฝ้าลูก ไหนจะมองดูลูกอีกกรงหนึ่ง ไหนจะนอนเฝ้า พ่อของลูกโอ้พ่อของลูกก็นอนแล้วนะคะ โอ้น่าสงสารจังเลย อย่าโกรธฉันเลยนะ อือหือมองตาขวางเชียว อืม คิสสิคิสสิคิส จงใจมองหน่อยสิ โอ้น่าสงสาร ความรักของเรา ช่างอาภัพเหลือเกิน อือหือ ฉันรักเธอมาก อือหือ โอเคนะคะเพื่อนๆวิดีโอนี้ปูก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเมื่อนั้นเดี๋ยววิดีโอปูจะยาวค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามความรักของชาบูกับบราวนี่กันต่อนะคะ ว่าเขาจะสมหวังความรักต่อไปหรือเปล่านะคะ ขอเวลาเขาสักหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ โอ้โห กระต่ายน้อยของฉัน Say bye bye สิลูก bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเพื่อนๆมาติดตามความรักของชาบูกับบราวนี่นะคะ
It's amore.
Again please.
When the moon meets the eye like a big pizza pie, that's amore.
Oh my god, very sad. You see this and you come see this. Oh my god, I want to I want to tell you, help me please, help me please.
<laughs> Did, did you record that?
<laughs> Yeah.
Oh no, <laughs> you're gonna put my singing? <laughs> Oh no.
When the moon hit เศร้า
I'll go get uh, Honda keys. Oh, honey, the baby's getting so big.